กอกนั่นต้นบักใหญ่ต้นบักกอก
ครับ หูเด้อ บ่หูหยังก็บ่ได้ไปเฮ็ดเวียก
มาใดบ่บ่
แล้ว ได้อยู่ใช่ไหมลูก
มาเป่า
เอานั่งนี่ลูก
โอ้คุณยายอุ้มหลาน
เกิดแรงโอ้ยเออ
เออยาย เออนี่มานั่งตรงกัน
เฮาสิได้ภาพนิ่งจั่งใดล่ะคะนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ถ่ายถ่ายอันนี้เสร็จแล้วก็ถ่ายภาพนิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวถ่าย
ค่ะ
เรามืด
ปิดดังเจ้าได้ปิดดัง
ก็เป็นความปรารถนาดีจากจากไหนก็ชมรมแม่ดีเด่น
ค่ะ อันนี้เป็นเงินของสภาสังคมสงเคราะห์สภาแม่ดีตัวแปดหมื่นก็ได้หลายอยู่ได้เจ้าไปบอกลูกเขยเด้อไปติดต่อโรงพยาบาลน่ะเอาผลการตาย กาฬสินธุ์แม่ดีเด่นจังหวัดกาฬสินธุ์
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นให้ทุกปีให้ทุนนั่นทุนห้าพัน
ค่ะ
จะมื้อใดของเฮา
ค่ะ
จ้า
เลี้ยงเอาดีๆได้ย่าย
ค่ะ
ค่ะ
เด้อ
อ่า
มาเยี่ยม
บ่แม่นกับลูกเขยนั่นตัวสามีเขาได้เจ้าก็บ่ได้มีสิทธิ์แล้ว
แล้วก็ติดต่อแต่ประกันสังคมเท่านั้นแหละ
อืมเอาประกันสังคมเขาบ่ได้
ก็สิเราสิมารับอยู่บ้านจังมีพ่อมีแม่นำ
ได้เท่าใดหั่น เหนื่อยแม่นเจ้าได้เงินสี่แสนน่ะแม่มื้อนั้นถามอยู่
บ่ค่ะ
โอ้ยังไม่ได้
ไม่ต้องได้เด้คันตายต้องได้
ไปตายอยู่โรงพยาบาลก็เจ้าก็มีเงินห้าพันเด้อเดี๋ยวสิ
ต้องร้องต้องต้องส่งที่สปสชค่ะ
ค่ะ
เออมันนัดก็เขียน
ค่ะ มันบ่มีผู้ใจถึงเนาะเฮ็ดบ่เป็น
ถ้าไม่บอกก็เขาก็ไม่รู้
มันถึงก็เจ้าหลวงเขาเฮ็ดให้คันเจ้าตายอยู่โรงพยาบาลนั่นหลวงเขาเฮ็ดให้
หลวงเฮ็ดให้อยู่
ลูกออก
สมุทรปราการพุ่นเขาเป็น
แม่ตาย
อ๋อเฮ็ดงาน
ที่จริงน่าจะมีคนเฮ็ดเรื่องให้
ที่จริงน่าจะได้นะ
เนาะจะต้องได้ค่ะเด็กเพิ่นก็ให้ตรวจโควิดจังแปลเด็กน้อยมาได้
จริงต้องได้เด้เพราะว่าแม่เป็นโควิดรู้ๆอยู่โรงพยาบาลน่ะ
หลานยายตัว
อันนั้นนั้นมันก็เป็นตาเลี้ยงง่ายง่ายเบิ่งแม่ยายอุ้มจังไดก็บ่ให้บ่ให้
จ้า บ่ให้จักเทื่อตั้งแต่มื้อแรกที่ที่มามาเบิ่งเนาะค่ะเนาะก็บ่ให้
เราว่าให้เราเก่งเก่ง น้องอีกบัดนี้
ออนไลน์ค่ะ
สามคนเลยสิ
ค่ะเพิ่นได้เรียนอยู่กรุงเทพ
แมนค่ะ
อ้ายใหญ่เปิดแล้วว่าวัน
เออ
เดี๋ยว
จันทร์นะ
อันมางวดก่อนคือเอาผ้าห่มเหยียบ
เออหิวแล้วเหรอนมอยู่ไหน
เออระวังเล็บหมูนะ
ปู มันมันสิบ่คือกันทุกปีเด้ของ
เออ
บอบอ
ฉันนั่นได้อัน
เออ
เอา
เก่า
ได้ได้ตัว
โอ้ย อย่าจะคุยหลาย
พี่อ้อยได้สอง
ของฉันได้รุ่นเก่ารุ่นสมัยโบราณ
อันอัน
รุ่นเก่าโบราณบ่ได้มี
รุ่น รุ่นเออแม่กล้วยแม่กล้วยอย่ากล้วย
เงิน จักอยู่ใส่ห้องเจ๊ก็ได้
จ้าจ้าจ้าขอบคุณจ้าจ้า
โชคให้หมาให้ร่ำรวย
เบิ่งเด้อเบิ่งหลานเด้อ
อายุยืนนานค่ะ
ได้เจี๊ยบเนี่ยล่ะเราเป็นผู้ดูแลอยู่ทางนี้
จ้า จ้า ตา ตาอยู่
โอ้ยอย่ายิงมา
ล่ะเอ้ยจะมันบ่ถือใครก็บ่ดูเด้อการเป็นการตาย
ก็ เทชี่เมียช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ค่ะ
น้ำกุนลูกเขยรับเพี้ยนพารุ่นเนาะ
เพียนทรุ่น
อืม
พินทุเพียน ก็เรามาให้
ครับ
ตั้งแต่ตัวจะเป็นประกอบข่าว เอ๊ะเอ๊ะมาทำ
เหี่ยว
ไก่ยังดื้อมาแม่จะตักน้ำให้
หนูถือ
ป่วยน้องไปทาเก่งเก่ง ตักน้ำให้ร้านหมดผักมาบิวมา จะไป จะไปหลังไปภายในเดือนตุลานี่แหละ
ไปยื่นเรื่องเนาะขอความช่วยเหลือใช่ไหม
ค่ะ ไป เดี๋ยวหนูถือไม่ไหว หมดแล้วก็เทใหม่ จ้า อันนี้เหรอ อย่าถอนผักแม่นะ อยู่ได้ยี่สิบสองปีเลยเดี๋ยวเรา
จะเปิดได้ไป
จบปหก
ก็จะภาพถ่ายนะ
ค่ะ สามเดือนกว่า
น้องอะไรนะ
น้องม่อน
ไดมอนด์
เลมอน
น้ำใจจากสังคมเนาะ
เจ้านายผู้ใจดีมีบุญเพิ่นก็ซอยผู้ละบาทสองบาทก็ได้ค่านมค่าแพมเพิร์สไปจั่งซี้ล่ะ
อืม
สาธุก็เป็นบุญเจ้าตัวเรียนจบปุ๊บได้เป็นครูปั๊บนั่นละบุญเจ้า โอ้ยก็นี่แหละเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเยอะแยะ
โค้งคือของคุณหน่อยนี่
นี่ปัญหาหลาย
แม่เด็กไปใช่ครับ
ตาย
เหลือใหญ่ซ้ำกัน
เพราะ
โควิดวังหัน อยู่สมุทรปราการจะอยู่ที่โรงพยาบาลบ่มีใครได้ไปงานเราเลย
ไปก่อนนะลูกดูน้องนะลูก
มี มีแต่ผัวกับเมียเขาเผากันเอง
ครับ ช่วงเดือนนี้ครับ
สิงหาค่ะ เขาโรงพยาบาลวันที่ยี่สิบเก้าเสียวันที่ห้า ยี่สิบเก้ากรกฎาเสียหาสิงหา หัวใจเต้นซ่าลง หมอก็เลยตัดสินใจเอาลูกออก
อยู่ในครรภ์กี่เดือนครับ
แปดออกบอกเขาได้ครบอยู่
อืม
น้อยๆหนึ่ง โลเจ็ดโลแปดนี่แหละ
ทั้งครอบครัวติดหมดเลย
แม่เออติดหมดเลย
กี่คนครับ
ติดทั้งสี่เลย ก็เสียชีวิตผู้หนึ่งเป็นแบบว่าคนท้องเพิ่นว่ามันบอบบาง มันรักษายากคนมีท้องอะนะ
ก็เลยผ่า
ก็เลยได้ผ่า
มีหน่วยงานไหนมาดูแลบ้างครับ
ไม่มีค่ะ นี่แหละผู้แรก
แต่ใหม่ๆนิดๆหน่อย
ใหม่ๆนิดๆหน่อยก็ได้ถุงยังชีพพระอาจารย์ วัดสว่างมากับทีมพวกสาธารณสุข
แต่ส่วนเงินเยียวยาชดเชยอื่นยังยังไม่มาเนาะ
ไม่มี ให้ง่อยกล้วยให้คุณแม่นี่ล่ะ นี่ล่ะหมองเลี้ยงกล้วยเพิ่นนี่ล่ะ
ไม่มีงานทำ
บ่
ไม่มีรายได้
ค่ะ
ตอนนี้ภาระห้อยเมงเนี่ย
โอ้ยก็มีแล้ว ค่าประกอบประกันหลายรับมากก็ใช้จ่ายไปบ่เฮ็ดไว้ก็จักสิจังไดเนาะ
ลูกหลานที่เขาดูแลทุกมื้อนี้
โอ้นี่โอ้นี่บ่ห้า
เอาใส่มาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
โอ้ยนี่ก็รับมากก็บ่เหลือกันยังวะ
แม่
ยากจน
อ่าก็ มีอันลูกหลานเยอะแล้วก็ไม่มีรายได้อะไร คุณแม่ก็เลยให้ไปดูแลควายให้ทั้งผัวทั้งเมียนั่นแหละ
รับจ้างเลี้ยงควาย
รับจ้างเลี้ยงเลี้ยงควายว่าง่ายเนาะเป็น
สามร้อย
ละมื่อคู่ละสามร้อยมีหยังก็ส่งส่งกันอยู่นิดนิดหน่อยหน่อยมีหยังพ่อได้ใส่ได้หยังกับมาส่งให้เพิ่นกินน้ำนิดนิดหน่อยหน่อยตามสภาพเฮาหั่นแหละแม่มี กับข้าวกับปลากับการที่มันมีพ่อสิจุดเหยื่อได้แม่ก็เอามามือบ่มีก็บ่ได้เอามาเป็นลักษณะนั้นอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันแบบญาติเป็ดเป็นญาติไม่ใช่ว่าเป็นนายจ้างลูกจ้าง ก็ช่วยเหลือกันก็สงสารอยู่ที่หลานมาเป็นอย่างนี้น่ะนะ หลานก็เคยเห็นอยู่ ก็เลยไม่รู้จะว่ายังไงก็ ตาก็ไปเลี้ยงควายเดี๋ยวเดี๋ยว
กายนี่ตาก็ถือควายส้น
อืมควายส้น
ใส่แตก
รู้สึกเศร้าใจกับครอบครัวไหม
โอ้ยมาจับพงหมอมานั่งปลอบใจกันอยู่สั่นเที่ยวมาหากันอยู่สั่นนั้น อันมาเป็นจังซี่มาเป็นจังซี่
ได้ไปยาม
เผาก็บ่ได้ไปเผาเผาก็บ่ได้เผาจนโควิดไหม
นี่ลูกสาวผู้เดียวเขาได้เพิ่งผ้าอาศัย